สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีซิทรินของลูกค้านะครับ วันนี้เราจะมาเจียระไนเป็นทรงสามเหลี่ยมโค้งกันครับ มาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ อันดับแรกผมก็วาดรูปทรงให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาโกนพลอยที่เครื่องโกนพลอยครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปผมก็จะนำไปติดกับไม้ทวนครับ และนำไปตัดเหลี่ยมที่เครื่องตัดเหลี่ยมครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็มาเงาเหลี่ยมที่โต๊ะเงาเหลี่ยมครับ โดยจักรที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นจักรทองแดงนะครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็กดหน้ากระดานพลอยครับ และตามด้วยการกลิ้งขอบพลอยครับ จะได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะกลับด้านของพลอยนะครับ เพื่อทำในส่วนของพาวิเลียมหรือว่าก้นของพลอยครับ เสร็จแล้วเราก็มาโกนรูปร่างของพาวิเลียมที่เครื่องโกนพลอยครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปผมก็จะนำไปตัดเหลี่ยมที่เครื่องตัดเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็มาเงาในส่วนของพาวิเลียมกันต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้ครับ สวยไหมครับ ต่อไปผมก็จะนำพลอยเม็ดนี้ออกจากไม้ทวนนะครับ เมื่อเรานำออกจากไม้ทวนแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จะได้ออกมาแบบนี้ครับ สวยไหมครับ ผมขอชั่งน้ำหนักพลอยเม็ดนี้หน่อยนะครับ เม็ดนี้หนักอยู่ที่ 6.6 กะรัตครับ และนี่ครับซิทรินที่ถูกเจียระไนในรูปทรงสามเหลี่ยมโค้งที่มีเหลี่ยมสวยงาม ถูกใจเพื่อนๆคนไหนบ้างไหมครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ สีเหลืองทองอันอบอุ่นของซิทริน เกิดจากการมีธาตุเหล็กผสมอยู่ในโครงสร้างแร่ควอตซ์และด้วยสีสันที่คล้ายกับดวงอาทิตย์นี้เอง มันจึงเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานบวกและความเจริญรุ่งเรืองเสมอมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเจียระไนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ